อันนี้มันเป็นชุด gift set Happy Meal อะฮะน้องๆ <laughs> มันจะต้องมาคู่กัน
สวัสดีครับผมอ๊อดมหาชัยครับ
ก็หลังจากที่เราได้ดูรถของพี่อ๊อดมหาชัยแล้วก็ฟังเสียงกันไปคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกว่า Yamaha XMAX นะครับ จากเดิมที่เคยมีขุมพลังอยู่แล้วในตอนที่เป็นรถใช้งานทั่วไปนะครับ พอทำมาเป็นรถแข่งเนี่ยมันจะมีความแรงความจัดจ้านมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีเทคนิคการ modify ยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาขอความรู้จากพี่ออสทั้งแต่งแรงแล้วก็แต่งสวยร้านของพี่ออสมหาชัยมีอะไรไว้สำหรับ support ลูกค้าบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็อยากจะให้พี่ออสพูดถึงประวัติเกี่ยวกับเรื่องความเป็นมาของพี่ออสในเรื่องของเส้นทางการทำรถการ modify รถสักหน่อยก่อน เราเริ่มทำรถเนี่ยมาจากตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ก็ผมเริ่มทำยศทำรถตั้งแต่อายุสิบสี่ครับเล่นมอไซค์มาตั้งนานแล้วก็คือรถมอไซค์เล็กๆก่อนที่เล่นแล้วก็ขยับไปทำรถใหญ่ไปทำรถยนต์อยู่อยู่พักหนึ่งอะครับแล้วก็เพิ่งมาเล่นมอไซค์รถพวกนี้ครับว่าได้ประมาณห้าปี
ครับ อืม
ครับ
แล้วในตอนช่วงที่พี่ออสเริ่มทำรถเล็ก อันนี้พี่ออสได้มีการแบบว่าไปเรียนรู้หรือฝึกฝนทักษะการ modify มาจากยังไงบ้างครับ
ก็ไปอยู่ตามช่างตามอู่ครับเป็นลูกน้องเขามาก่อนก็ไปอยู่หลายๆอู่ไปฝึกไปอยู่ไปจนเป็นจนจำมาก็มาทำเอง
และในตอนส่วนที่พี่ออส modify รถใหญ่ก็คือเป็นรถยนต์ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับรถยนต์
เป็นรถกระบะหรือรถเก๋งครับ
เป็นรถกระบะส่วนมากจะเป็นพวกดีเซล common rail ครับ
จากนั้นเนี่ยพอกลับมาทำรถพวก XMAX อย่างเงี้ยครับพี่มันทำให้เราได้อะไรมาจากการที่เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นบ้างครับพี่
อ่า พวก XMAX หรือพวกนี้นะครับแนวทางมันก็คล้ายๆรถยนต์พี่พวกพวกชาร์ปพวกอะไรมันก็มีคล้ายๆกันคล้ายๆรถยนต์นี่แหละครับ
ขอทิปเล็กน้อยเพื่อที่ให้แฟนๆแบบกำลังจะตัดสินใจซื้อหรือเล่นรถ big scooter ก็จะมี
ครับ
XMAX อยู่ในนั้นเนี่ยอยากจะทราบว่าจุดเด่นของตัวรถในเรื่องของการขับขี่และก็เรื่องของเครื่องยนต์นะพี่มันมีอะไรบ้างที่พอจะเป็นจุดเด่น
ก็ XMAX มันก็ขี่ดีพี่ก็คือรถมันทนเครื่องกันซีซีก็เยอะแรงบิดมันก็ดีครับขับไกลๆดีเลยครับ
แล้วอย่างร้านพี่ออสนี่มีอะไหล่สำหรับแต่งของตัว XMAX เนี่ยเรียกว่าเต็มระบบเลยไหมพี่
ก็คือว่าผมมีทุก step ก็มีตั้งแต่ step ต้นๆยัน step สูงๆหรือว่า
ยันเป็นแท่นรถแข่งเลย
step รถแข่งใช่ครับ
อ๋อนอกจากตัวรถพี่ช่วงล่างหรือ body ภายนอกอย่างเงี้ยพวกอุปกรณ์สวยๆที่พี่มีใช้เนี่ยคือมีจำหน่ายที่ร้านด้วยไหม
ครับ ก็ก็มีครับผมก็มีครับแล้วแต่ลูกค้าสั่ง ก็มีจัดให้ได้หมด
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกทีนึงนะสำหรับเรื่องอะไหล่
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นที่เรียกว่าแนะนำตัวของพี่ออสได้พอสมควรแล้วทีนี้ผมก็จะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราไปทำการแข่งขันในงานบุรีรัมย์พันเมตรในตัวรุ่น
ครับ
XMAX Forza สี่ร้อยหกสิบ
ครับผม
วันนั้นเนี่ยพี่เตรียมรถไปแข่งกี่รุ่นครับ
วันนั้นเตรียมรถไปแข่งสามรุ่นครับ Forza XMAX สี่ร้อยหกสิบ
สำหรับตัวรถที่พี่เอาไปก็คือจะมีอยู่สองคันนี้ที่อยู่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ ก็คือใช่ครับคันนี้เลย
คันไหนที่ได้รางวัลกลับมาครับพี่
คันนี้เลยครับ
จะเป็นคันนี้สีเทา
ครับผม
พี่ได้มีการ modify เครื่องยนต์ยังไงบ้าง
ครับ
จนเรียกว่าได้ถ้วยรางวัลกลับมานะครับ
ครับผมก็ถ้าเริ่มจากข้างล่างเลยก็คือเป็นข้อเหวี่ยงชักสองมิลครึ่งของ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ครับแล้วก็มีก้านซิ่งของ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ชุดหัวก็คือลูกแปดห้าก็ modify valve ทุกอย่างทำรถแคมเคิมครบหมดครับ
เรือนลิ้นเร่งหัวฉีดอะไรเงี้ยพี่
ก็เรือเร่งสี่สิบห้ามิลครับหัวฉีดก็หกร้อยกว่าซีซีครับ
ก็เรียกว่าไม่ธรรมดาตัวรถนี่ใช้เป็นกล่อง stand หรือว่าเป็นกล่องเดิมครับพี่
เป็นกล่องเดิมครับเป็นกล่องเดิมติดรถเลยครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จูนเลย
ก็สามารถที่จะรีดแรงมาแล้วก็ทำความเร็วได้
ได้ครับน่าจะประมาณสี่ร้อยหกสิบซีซีพอดีคันนี้ครับ
ทีนี้มาถึงในส่วนคำถามว่าตอนที่แบบพี่ทำการไล่รถหรือเตรียมความพร้อมในการไปแข่งขันเราเตรียมรถและซ้อมเนี่ยซ้อมยังไงมีสถิติเวลาอยู่ยังไงบ้างพี่ก่อนที่จะไปแข่ง
ก็ก่อนที่ไปแข่งก็คือก็ก็ซ้อมซ้อมซ้อมบ่อยซ้อมเยอะเลยแล้วก็ทำรถมาเป็นเดือนนะครับ
ครับ
ก็คือเซตมาเป็นเดือนนะฝ่าจะไปวิ่งได้แชมป์เนี่ยเพราะว่าในรุ่นที่แข่งน่ะรถมันเยอะมากแล้วก็มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นนะครับพี่
เรียกว่าหัวหัวของประเทศไปกันหมด
หัวหัวครับ ใช่ครับพี่ก็คือว่าก็คือว่าซ้อมแล้วถ้าจะบอกเวลาก็บอกได้ครับซ้อมเป็นวิครับเพราะว่าที่ test อะคือ test หนึ่งกิโลก็คือ หนึ่งพัน เมตรเวลาเป็นที่น่าพอใจครับถึงได้พร้อมที่จะไปวิ่งนะครับ
พอจะมีความเร็วคร่าวๆไหมพี่สำหรับรถ หนึ่งพัน เมตรในตัวเจ้า Yamaha XMAX
ก็ความเร็วก็ของผมอะก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบบวกแล้วก็สิบสี่ เก้าสิบห้าอยู่ประมาณนี้ครับในหนึ่งโลนะครับ
แล้วจากการเตรียมความพร้อมของเราจนไปถึงวันแข่งอะพี่มันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับจาก qualify ไปถึงเข้าไปแข่งคู่
ผมมีมีเยอะ
ลอง
อุปสรรคมันเยอะเลย
เล่าคือเพื่อเป็นไอเดียสำหรับน้องๆที่แบบบางทีอยากแข่งอยาก
ครับ
เริ่มเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันอย่างเงี้ยพี่
ก็หนึ่งเลยก็คือว่าปัญหาคลัตช์คลัตช์มันชอบลื่นครับเพราะรถกำลังมันเยอะ torque มันเยอะคลัตช์มันจะไม่อยู่คลัตช์มันชอบลื่นสายพานมันชอบเสียง่ายคลัตช์สายพานเนี่ยมันเป็นอะไรหลักๆที่ที่จะต้องเสียเลยครับแต่เครื่องผมก็ test ตัวเดียวผ่านเลยผมไม่ได้ test หลายตัวเพราะรุ่นนี้ผมเคยทำอยู่แล้ว
คือคานนี่คืออุปกรณ์สิ้นเปลืองเลย
สิ้นเปลืองเลยคือว่า
อาจจะซ้อมสักกี่ครั้งแล้วเปลี่ยนครั้งหนึ่งครับพี่
ก็ที่ไปก็เปลี่ยนไปสองตัวครับคลัตช์ก็คือว่าซ้อมได้สองสาม run ก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับสองสาม
qualify กับซ้อม
run ก็ต้องเปลี่ยน
อ๋อ
qualify แข่งจริงก็เปลี่ยน
ตัวขี่เราพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อกรครับ
สั้นๆเลยอะพี่มีแบบ
ใช่ครับชื่อกรกรเป็ดซิ่งอะครับ
เอาก่อนเป็นซิงทำไมเราถึงจับนักแข่งตัวนี้เข้ามาเป็นตัวขี่ฮะ
ก็คือคนนี้ขี่ให้ผมมาตั้งแต่เริ่มเริ่มเราเริ่มแข่งรถเลยเขาขี่มาตั้งแต่เราไว้ใจสุดๆแล้ว
แล้วผลของการแข่งขันก็คือ
วันนั้นนะครับรถที่มัน qualify มาที่อยู่หนึ่ง สอง สามเนี่ยมัน qualify มาเวลาเดียวกันหมดเลยนะแต่ผมไปพลาดตรงที่ว่า
ครับ มันอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ qualify เวลา
เอ่อในเวลาวิก็ยี่สิบสี่ศูนย์ครับยี่สิบสี่วิศูนย์ศูนย์ไงครับก็คือ qualify มาหมดเลยสามคันหนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็นเวลาเดียวกันหมดเลย
คือเรียงกันหมดเลย
ใช่ครับมันจะมามันจะเหนื่อยตรงที่ว่าเรามาชิงไฟกันแล้วครับ
เพราะการแข่งขันวันนั้นเนี่ยปล่อยตัวแบบเป็นการชิงไฟ
E เป็นการ อี ที ก่อนครับ อี ที คัดคัดก่อนครับ
อธิบายไฟ อี ที คัตนิดหนึ่งครับพี่เพราะว่าบางทีน้องๆเนี่ยรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้
ก็ อ๋อ
คือเดี๋ยวนี้เขาจะชินกับการที่แบบว่าเอ้ยเอารถมาปล่อยปุ๊บแล้วใครเวลาดีสุดก็มาจัดชาร์จ
อ๋อไม่อ๋อครับ
แต่ อี ที เนี่ยทาง เอ็น จี โอ ทางบุรีรัมย์พันเมตรเนี่ยก็เริ่มได้มีการจัดไฟ อีที
ใช่
แข่งขึ้นมาเดี๋ยวอธิบายสักนิดหนึ่งพี่
ใช่ ก็ถ้าไฟ อี ที ก็คือรอไฟเขียวถึงจะออกก็คือจะไม่มีฟาวถ้าเราออกพอดีไฟเขียวเนี่ยเราจะออกตอนไหนก็เมื่อที่เราพร้อมพอออกปุ๊บเวลาก็จะจับตอนที่เราเราขยับถ้ารถเรายังไม่ขยับไฟก็จะไม่จับครับนั่นคือเวลา
ครับ
อี ที
แล้วในส่วนตอนที่เราแข่ง
ก็แข่งก็คือถ้าไปถึง battle ก็เป็นเวลา อาร์ ที เขาก็จะเอาสี่คันมา battle กันแต่ไอ้รอบ battle น่ะที่ตัดชนะชิงหนึ่งแพ้ชิงสามรถผมออกฟาวอืมรอบนั้นเพราะว่าน้องผมเก่งๆครับเพราะว่าสนามใหญ่งานใหญ่ก็คือมีเก่งๆหน่อย
อืม เป็นธรรมดา
ครับ
และยิ่งอย่างที่พี่ออสบอกก็คือว่าถ้ารถเนี่ยเวลามันเท่ากันหมด
ใช่มันเบียดกันเลย
แสดงว่าโอกาสที่จะได้เปรียบก็คือใครออกตัวได้จุดแรกเร็วสุด
ใช่ ใช่ครับอยู่ ใช่เลยอยู่ที่ออกตัวอย่างเดียวเลยเพราะรถมันเบียดกันมากเพราะว่ารถที่คัดเข้ามาแล้วจากยี่สิบกว่าคันนะคัดเหลือสี่คันนะมันหัวเวลามันชิดกันมากคือแค่จุดหลังเดียวแค่ออกตัวเลย
ก็จะมีโอกาสชนะ ซึ่งวันนั้นเราก็ทำผลงานได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
ก็รอบนั้นมันตัดเชือกไปชิงที่หนึ่งไม่ได้เพราะว่าผมออกฟาวผมก็เลยไปชิงที่สามก็คือเราทำผลงานได้เป็นที่สามครับ
ก็เรียกว่าจัดเป็นถ้วยระดับประเทศเพราะว่าทางบุรีรัมย์เนี่ยก็น่าจะเป็นสนามเดียวในประเทศไทยที่สามารถจัดแข่งหนึ่งพันเมตรได้
ใช่ครับ ที่มีหนึ่ง ใช่ได้หนึ่ง ใช่ครับผม
แต่มีที่ซ้อมอยู่ตอนนี้ก็จะมีอีกที่หนึ่งก็จะเป็นวังน้อยสปีดอเวนิวซึ่งก็ยังไม่ได้มีการจัดแข่ง
อ่าวังน้อย ยังครับ
ยังไม่มีไฟมาตรฐานก็เป็นสนามให้สามารถวิ่ง test ได้ฝากสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ๆที่แบบว่ากำลังจะขี่รถหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วในเรื่องของการแบบว่าไปซิ่งไปแว้นบนถนนอะไรเงี้ยพี่เชิญชวนเข้ามาเล่นในสนามอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้สนามเปิดเยอะมาก
ครับ ใช่ ใช่ครับ
สักนิดหนึ่งครับพี่
ก็คือว่าเออถ้าพูดก็คือในสนามมันดีกว่าแน่นอนครับบนถนนมันอย่าเลยครับเพราะว่ามันเสี่ยงเราไปแว้นเราไปเดือดร้อนพ่อแม่ด้วยครับ
เพราะว่าเนี่ยทุกทุกรายการเนี่ยก็จะมีเรียกว่าจัดช่วงพิเศษให้น้องๆเออเรียกว่าแว้นปล่อยแว้น
แล้วแวะใช่ครับใช่ครับก็มี
ก็จะมีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเขามีให้เล่นอยู่แล้วนะครับสำหรับน้องๆที่แบบสนใจยังไม่เคยเข้าสนามก็ลองไปเล่นดูกันได้
มีทุกรายการนะครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ปลอดภัย
ใช่นอกจากเสียค่าตั๋วเข้าไปแล้วก็ยังได้ขี่แว้นฟรีด้วย
ใช่ครับผม
ทีนี้มาถึงในส่วนของเรื่องของการ modify เดี๋ยวเราจะขอดูอะไหล่พี่ออนนี่ครับบนโต๊ะที่อยู่เนี่ยก็จะเป็นแค่ต้องบอกว่าแค่ส่วนหนึ่ง
คร่าวๆ <laughs> เสร็จ
ส่วนหนึ่ง นะครับจริงๆนะมีเรียกว่าเต็มระบบเลย
ครับผม
เราก็จะให้ดูคร่าวๆก็ส่วนสำคัญก่อนก็จะเป็นนี่เลยผม
ครับ อันนี้เป็นฝาสูบ
ฝาสูบนี่เหมาะกับใช้ตัวไหนยังไงครับพี่
เหมาะกับรถลูกทั่วไปครับรถลูกที่เราทำลูกขึ้นมาแล้วเพราะเราทำวาล์วทำอัตราส่วนอัตราซีซีไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับก็คือมีการเซตขนาดห้องเผาไหม้
ครับ ใช่ครับ
อัตราส่วนการอัดทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วคือเป็นสูตร
ครับผม ครับ คือครับ
อย่างตัวนี้นี่ต้องใช้กับลูกสูบกี่มิลครับ
ลูกแปดสิบมิลครับก็ XMAX ลูกแปดสิบที่ใช้กันที่รถตามถนนที่เขาใช้ใช้กันก็คือเยอะเลยครับ XMAX แปดสิบ
อันนี้น่าสนใจครับเพราะว่าพี่พี่ออสก็พูดถึงว่ามันมีรถที่เป็นแบบว่ารถถนนรถใช้งาน
ขับเล่นแล้วขับเล่นใช่ครับใช้งานได้ทุกวัน
หรือรถทิปอันนี้เป็นกลุ่มเดียวกัน
ใช่ครับ
แล้วก็จะไปเป็นกลุ่มรถแข่ง
ครับผม
อ่าก็จะไปอีกสเปคหนึ่งแสดงว่าการเซ็ตพวกนี้ก็จะแตกต่างกัน
อีกสเต็ปหนึ่ง แตกต่างกันนิดหน่อยครับ
ฉะนั้นเนี่ยน้องๆเวลาจะสั่งของหรือสั่งอะไรเนี่ยก็สามารถปรึกษาพี่ออสได้นะครับยังไงเดี๋ยวให้พี่ออสฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเผื่อใครสนใจอะไร
ใช่ ใช่ครับ ได้ Facebook อู่ช่างออสภาษาไทยพิมพ์ไปเลยครับ
ทีนี้ก็มาดูต่อกันนะครับว่าอย่างสมมุติ step เอาสักหนึ่ง step
อ่ะก็ step เริ่มเริ่มก็รถบ้านๆก็เออไล่ข้างไล่ข้างก็ข้าง
รถบ้านรถบ้าน
open อย่างเงี้ยข้าง open ก็จะมีพวกลิ้นท่อกรองหัวฉีดแล้วก็ชุดชามเนี่ยครับเนี่ยครับชุดชามชุดชามชามพร้อมเม็ดเนี่ยครับ
ครับ ชามชุดเม็ด ครับ
ก็คือ step แรก step ข้าง open
อันนี้คือพื้นๆเลย
พื้นๆเลยก็คือ step สตาร์ทกันเลยก็คือว่า
เบาๆกระเป๋าหน่อยอันนี้เท่าไหร่พี่
ครับผม ชุดนี้ก็หมื่นกว่าบาทครบๆเลย
ไล่ให้อะไรเรียบร้อยเลยไหมพี่ความเร็วประมาณพี่
ไล่ให้เรียบร้อยครับ ความเร็วก็ต้องมีร้อย
พวกวัยรุ่นเนี่ยต้องแบบว่าเอ้ยพี่จ่ายเท่านี้ได้เท่าไหร่พี่
มัน มันเกินร้อยหกสิบเยอะเหมือนกันนะครับก็ต้องมีร้อยเจ็ดสิบ
เกินร้อยหกสิบ ไล่ดีๆตัวขี่น้ำหนักได้หน่อย
ใช่ครับก็คือบอก
ใจถึงๆหน่อย
อ่าครับ
มีร้อยเจ็ดสิบได้
ใช่ครับ
สำหรับชุดนี้
ใช่ครับ
ขยับ step ขึ้นมาอีกสักหน่อยพี่
step ขยับ step ก็จะเป็นพวก cam เราก็เพิ่ม
ครับ
cam เข้าไป
cam นี้พี่ใช้เป็นของสำนัก เอ็ม ไอ เอ็กซ์
ใช่ครับผมใช้ของ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ ทุกตัวครับ
cam นี้มีหลายเบอร์ไหมพี่
cam มีสี่เบอร์
สี่เบอร์
มีหนึ่งสองสามสี่แล้วแต่ step รถแล้วแต่ที่ช่างเขาจะไล่ให้หรือเลือกให้ครับ
ก็ step ที่สองเนี่ยที่ใส่ cam เนี่ยพี่ก็จะมีอยู่แล้วว่าจะต้องใส่เบอร์ไหนคู่กับอะไรใช่ไหม
ครับ ใช่ครับก็จะมีอยู่แล้วใช่ครับ
ต่อจากนั้นเลยพี่
จากนั้นก็จะเป็นขึ้นลูกแล้ว
ขึ้นลูกอ่ะขอขึ้นลูกสักหนึ่ง
ขึ้นลูกแล้วก็คือ
step ครับพี่ว่า
ขึ้นลูกก็จะเป็นเอ่อ
เอาแบบขี่ touring ได้ไปรับหญิงได้อ่ะพี่
ก็เป็นแบบ ใช้งานหนักๆก็ลูกเจ็ดหกเลยขับข้ามจังหวัดขับไปไหนได้หมดเลยคือว่าดูแลง่ายไม่เหมือนรถเดิมๆลูกมันใหญ่กว่าเดิมแค่หกมิล
ก็จะมีลูกและ
ครับผมมีลูกมีฝาทำวาล์วมีแคมแล้วก็จะมีให้เลือกก็คือว่าจะต้องดูดสด
มีฝา ข้าง
จะดูดสดหรือดูดเข้ากอง ดูดเข้ากองก็จะเป็นแบบนี้ครับ เข้ากองเดิม ถ้าดูดสดก็คือว่าจะขึ้น U-box ที่วัยรุ่นเขาใช้กัน
ดูดสดกับดูดกองพี่
ดูดสด
แน่นอนแหละ
แน่นอนเลยดูดสดแรงกว่าอยู่แล้วครับ
แรงกว่า
ครับ
แล้วดูดกองมันเนี่ยดียังไงพี่
ดูดกองมันก็ดีที่ว่าเราไม่ต้องไปดูแลเยอะพี่ฟงฝุ่นอะไรเงี้ยในกองมันกองให้เราอยู่แล้ว แต่อันนี้เราต้องดูแลมันนะ เพราะว่าใต้เบาะอะไรไปเข้ามันก็ไม่ได้นะทำให้เครื่องพังได้
ฉะนั้นน้องๆเรื่องระหว่างความแรงนะครับแล้วก็เรื่องของความทน
ครับกับความทนทานครับผม
แรงเนี่ยมันทำให้แรงได้ทนก็ต้องใช้งานเป็นใช่ไหมพี่เหมือนพี่ออสบอกว่าเฮ้ยคุณอยากจะดูดสดคุณก็ต้องหลีกเลี่ยงฝุ่นหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ดูแลมันหน่อยใช่ครับ
หลีกเลี่ยงน้ำหน่อย
ครับ
อ่าอย่าให้มันแบบไปเจอสิ่งสกปรกเยอะ
อ่าใช่ครับ
ทีนี้ราคาพี่ชุดนี้ลูกเจ็ดหก
แค่ลูกเจ็ดหกผมทำอยู่ประมาณหมื่นกลางๆไม่ถึงสองหมื่นก็คือรถที่มันมีข้าง
มีแคม
open มาอยู่แล้ว หมายถึงว่ามี step แรกมาแล้วก็คือมาขยับ step ก็หมื่นกับหมื่นหมื่นกลางๆ
ก็มาต่อชุดนี้ขึ้นไป ตัวนี้ทำความเร็วได้อยู่ประมาณสักเท่าไหร่พี่
เพราะว่าไอ้อย่างเงี้ยผมส่งให้ร้อยแปดสิบคือเราวิ่งได้เลยร้อยแปดสิบ จี พี เอส หรือยังไงครับ วิ่งได้
ก็เรียกว่าจริงๆกันพอเหลือพอใช้นะครับน้องๆสำหรับเรียกว่า
<laughs> เหลือครับกล้าขอขอให้กล้าบินอย่างเดียวพอ
ใช้งานในเมืองอะไรเงี้ย ครับทีนี้มาดูสเต็ปรถแข่งเลยพี่มันต้องหมดสักเท่าไหร่ครับ
ครับ ถ้า step รถแข่งก็ต้องม
อย่างนี้เลยีพี่อย่างนี้เลยแบบว่าอยากได้ ห
ถ้า step นี้ก็ต้องมีสี่หมื่น
นึ่งร้อยเก้าสิบจี
กว่าบาทครับ ก็ส่งคือว่าส่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ในระยะโลกว่าๆเงี้ยส่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถ้าระยะสองโลก็ส่ง สองร้อย ส่งได้สบายครับ สองร้อย เร็วมาก ขับกันไม่ไหวแน่
เรียกว่าหาถนนขับยากอยู่พอสมควรสำหรับบ้านเรา
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ครับ
และแนะนำก็คือสำหรับน้องๆมีสนามแข่ง
ครับ
ปีหน้าบุรีรัมย์พันเมตรสองรายการด้วยกัน
ใช่
สองครั้งต่อปี
ใช่ครับสองครั้งต่อปี
เอ็นจีโอ มีแน่นอนหนึ่งครั้ง
ปลายปีนี้ก็มีอีกครับ
ใช่
ครับ
คือทีนี้ผมก็จะมาต่อในส่วนเรื่องของการเตรียมตัวเลยพี่ว่าเราจะมีการแข่งใหญ่ก็คือจะเป็น
ครับ
เอ็น จี โอ Superfast นะครับที่บุรีรัมย์ Dash Tractor นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สามวันสามคืนโอ้โหพี่
ครับ
มีการเตรียมรถยังไงบ้างที่จะไปร่วมการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ก็ผมเตรียมไว้สองรุ่นเพราะว่าที่บุรีรัมย์จะจัดอยู่สองรุ่นครับพี่ก็คือรุ่น
ครับ
สี่ร้อยซีซี
สี่ร้อย
กับ สี่ร้อยหกสิบซีซี ใช้รถ XMAX
ทีนี้มีการเตรียมพร้อมมีการซ้อมและเซ็ตรถปรับเกมอะไรยังไงบ้างไหมพี่
จริงๆแล้วตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีการกลางเดือนนี้มันมีแข่งงานงานงานที่เทพนครก่อน ผมก็ไปวิ่งก่อนครับ เพราะว่ามันมีรุ่นเดียวกันที่จะวิ่งนะครับ คือรถผมก็พร้อมแล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะเร็วกว่าเดิมด้วย
โอ้โห
ครับ
อ่าก็ฝากทีมแข่งอื่นๆนะที่ยังไม่ได้เตรียมตัว
ครับ
ระวังด้วยสำหรับทีมพี่ออนมาชัยเอาจริงนะงานนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าถ้วยนี้เป็นถ้วยใหญ่แล้วว่าจัดห้าลำดับ
ใช่ครับ
ของประเทศไทยซึ่งการันตีความเฟี้ยวโดย
ใช่ครับ
เอ็น จี โอ อีกแล้ว
ครับ
Superfast อยากจะให้พี่ออสเนี่ยครับฝากถึงแฟนๆในแฟนเพจเซียนมอไซค์ครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้พี่ออสหน่อยมาเป็นแฟนคลับพี่ออสหน่อยครับพี่
ก็ ก็ฝากเชียร์ด้วยครับ อู่ช่างออยครับ
ก็เรียกว่าน่าจะรู้จักพี่ออสมากขึ้นแล้วนะครับทางเซียนมอไซค์นะครับเราก็ดีใจที่มีโอกาสพาแฟนๆของทางแฟนเพจเรามาหา
ครับ
เรียกว่าเจ้าสำนักต่างๆที่ modify เจ้าตัวรถ XMAX
ครับผม
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ทางพี่ออสเนี่ยจะไปร่วมการแข่งขันแล้วประสบชัยชนะนะครับหวังว่าเราจะได้มาสัมภาษณ์พี่ออสอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผม
หลังจากจบรายการ เอ็น จี โอ Superfast สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ยังไงก็ฝากเชียร์พี่ออสด้วยติดตามด้วยนะครับพี่ออสมหาชัย
ครับผม
ดูว่ารถเขาแรงกว่าเดิมขึ้นแล้วจะประสบความสำเร็จไหมและนอกจากที่เรามาสัมภาษณ์พี่ออสวันนี้แล้วครับพี่ก็ทางนิตยสารเซียนมอไซค์ก็จะมีเงินอัดฉีดนะครับที่พี่ออสสามารถพาเจ้าตัว
ครับ อ่า
XMAX ขึ้นโพเดียมในรายการบุรีรัมย์พันเมตร
ครับ
ที่สามมาซึ่งวันนี้เราก็ได้เตรียมเงินรางวัลมาให้พี่ออสนะครับต้องบอกเป็นเงินอัดฉีดนะ
งานอาชีพ
เงินรางวัลก็รับจากถ้วยสนามไปเรียบร้อยแล้วครับพี่ก็นี่นะครับเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ครับผม
ก็ ขอบคุณพี่ออสมากครับสำหรับวันนี้ที่ให้สัมภาษณ์แล้วก็อย่าลืมเชียร์พี่ออส
ได้ครับ
เราคงจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังปีใหม่เพราะว่าแข่งเสร็จก็ประมาณยี่สิบหก
อืม ครับ ครับผม ครับยี่สิบหก
แต่ยังไงเราก็จะมีการถ่ายทอดวิดีโอนะครับทำเทปบันทึกภาพแล้วก็แน่นอนที่สุดก็จะมีการเอามาลงที่ช่องยังไงก็ฝากติดตามชมนะครับทางนิตยสารเซียนมอไซค์นะครับขอบคุณพี่ออสมากครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามนะครับทางแฟนเพจเซียนมอไซค์นะครับแล้วก็
ครับ
YouTube Channel เซียนมอไซค์ Channel นะครับอย่าลืมก่อนจะจบทิ้งท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมอะไหล่แต่งสวยงามและบริการในร้านพี่ออสแบบคร่าวๆนะครับอยากชมคลิปเต็มอยากจะชมอะไหล่และบริการมากกว่านี้ก็สามารถพิมพ์มาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวทางเซียนมอไซค์เราจะพามาชมอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าไอเดียในการแต่งรถนะครับเป็นตัวอย่างเล็กๆนะครับว่ามีอะไรบ้างที่บริการในร้านของพี่ออสนอกจากเรื่องเครื่องยนต์ก็จะมาดูสภาพเลยพี่
ครับ
อย่างยกตัวอย่างเจ้า XMAX คันนี้พี่
ก็เออเริ่มจากพวกคาร์บอน Kevlar ครับผม
นี่ชุดนี้ตัวนี้โดยปกติเนี่ยมีพี่ออสมีบริการขาย
ครับ มีครับผมผมมีทั้งสับทั้งขายขาดครับ
อยู่ อ๋อมีทั้งสับและขายขาด
ครับ ครับผม
อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ก็ชิ้นนี้ก็สองพันกว่าบาท
สองพัน กว่าบาท
ครับผม
อันนี้ก็แบบว่าเป็นอะไรสวยงามแบบชิลๆ
ใช่แต่งสวย
ครับต่อด้วย
ก็พวกปั๊มเบรก
ปั๊มเบรก
ปั๊มบนปั๊มบนก็เป็นพวกปั๊มอิตาลี
ครับ
ทางเราก็มีบริการถ้าเราถ้าลูกค้าต้องการก็สั่งได้ก็เราก็จัดของให้ได้ครับ
สั่งได้ ซื้อมาก็ติดตั้งให้ได้
ใช่ครับ
ก็จะเป็นพวกสายถักใช่ไหมพี่
ใช่ครับสายถัก
กระปุก
ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นชุด gift set Happy Meal อะฮะน้องๆ
อ่าฮะ
<laughs> ก็จะต้องมาคู่กันใส่ปั๊มธงชาติใส่สายเดิม
ใช่ครับ ก็ ไม่ใส่นี้ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่เข้ากันนะมันไม่ได้มันไม่ได้หัวสายไม่เข้ากันเลย
ครับ ครับ
หรือจะลอง
ครับ
เฮ้ยจะหรอ แต่ถ้ามีน้อยก็ค่อยๆเล่นไป
ใช่ครับก็ค่อยๆเล่นปั๊มเดิมก็ขับได้
เออ ใช่จริงๆตัวแข่งพี่ก็ไม่ได้ใช้ปั๊ม
ไม่ได้ไม่ได้เน้นสภาพไม่ได้เน้นสภาพก็คือว่าเน้นความแรง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างหลังตัวแข่งของพี่
ครับ
ทีนี้ก็จะมีไอเดียอย่างเช่นล้อใช่ไหมพี่
ล้อ ล้ออันนี้ก็ล้อก็แพงหน่อยพี่ก็คือว่าเป็นล้อฟอส
อย่างนี้โดนนี่ถ้าโดนต้องโดนเท่าไหร่ครับพี่
ก็รวมสามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่า
ครับผม
ถ้าไม่ไหว
ไม่ไหวก็แบบนี้พี่แบบนี้
นี่ นี่ไหมพี่
ครับล้อสี
ก็เป็นทำสี
ครับเป็นทำสี
อ่าถ้าไม่มีตังค์ซื้อล้อฟอสทำสีเท่าไหร่ครับ
ก็ถูกก็สองพันห้าสามพัน
ลดไปสิบเท่าน้องๆสวยใกล้เคียงกันแต่ว่าน้ำหนักอาจจะต่างกันหน่อยแต่ว่าดูคล้ายดูคล้าย
ใช่ครับ ใช่ครับต่าง คงทนเหมือนกัน
คือจะบอกว่าที่ว่าหล่อข้างเดียวเนี่ยไม่ใช่นะเพราะว่าอะไรแต่งส่วนใหญ่มันจะอยู่ด้านขวา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ดูได้เลยว่ามีอะไรบ้างนี่
อันนี้ปั๊ม
โอ้ คันนี้นี่ต้องบอกว่า อะไรแต่งเนี่ยสามแสนอยู่ไหมพี่
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันปั๊มพี่ปั๊ม นี่เป็น Brembo เลยจานก็เป็น Brembo floating นะฮะ
ครับ
รุ่นไหนใครรู้พิมพ์มาใต้คอมเมนต์หน่อยผมไม่เทพเรื่องอะไรแต่งนะครับแต่อย่างที่บอกข้างบนพี่ก็ใช้เป็น
อิตาลี
อิตาลี
ครับ
ทางซ้ายและขวานะครับผมก็เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นเท่าไหร่ อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ยครับพี่ ไพลอต
ใช่ครับ
อ่า สายก็เป็น H เอชวาย
เอสบี
พี งานข้างหลังก็นี่พี่ตัวนี้ท่อสูตรของ
เอส ซี ครับ
เอส ซี Moto
ท่อ เอสซี ตอนนี้กำลังมาเลยท่อหายากแพงด้วยใช่ครับ
กำลังมาเลยใช่ไหมพี่อย่าง full ไทเทเนียมเนี่ยพี่
ครับ
ลูกค้าอยากจัดเท่าไหร่ครับ
ใบมันก็ประมาณสองหมื่นแบบนี้นะ
ใบประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับมันก็จะแพงหน่อย
ก็ถ้าพูดถึงว่าราคาเวทรถเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วเนาะพี่จริงๆเนี่ยตัวรถอย่างรถเล็กถ้าเป็น
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
full ไทเทเนียมก็หมื่นปลาย
หมื่นปลายหมื่นกว่าบาท
หมื่นปลายถึงหมื่นต้นๆด้วย
ใช่ครับ
ก็ไม่ถือว่าเป็นอะไรที่แพงเพราะวัสดุมันแพงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ที่แน่นอนก็คือเรื่องของ performance
ครับ
ที่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่างที่เขาทำเกี่ยวกับรถ modify เขาจะเลือกสูตรของท่อใช่ไหมครับพี่นี่ปั๊มล่างก็จะจัดเต็มแบบแน่นๆอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นโช้คของยี่ห้ออะไรครับพี่ผมไม่ค่อยเห็นเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นของลูกค้าใส่มาพี่
นี่ใครที่เป็นแฟนๆในแฟนเพจเซียนมอไซค์ ถ้ารู้จากยี่ห้อนี้ก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะครับผมอ่านแล้วก็ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวไปอ่านของเขาผิดเดี๋ยวเขาจะว่า
ครับ
จริงๆแล้วมันดูสวยงามมากนะครับเนื่องจากบางทีเนี่ยเจ้าตัว Yamaha XMAX เนี่ยมันเป็นรถที่ว่ามาจากทางอินโด
ใช่ครับอินโด
อะไรแต่งบางทีทั้งยุโรปหรืออะไรเงี้ยก็จะมีทั้งอิตาลีใช่ไหมพี่แล้วก็เหมือนกับที่พี่ออสบอกอะว่ามีอะไรให้เลือกหลายคลาสในไทยของเราก็มีอย่างเอสซี
ใช่ อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
Moto นี่เป็นของไทยหรือของนอกพี่เป็นของไทยนะครับอย่างตัวสายเบรกอย่างเมื่อกี้พี่
ของไทยครับของไทยครับ ก็ของไทย
ก็เป็นของไทยราคาก็จะย่อมเยาวหน่อยถ้าคนชอบสายนอกก็จะเป็นเป็นสตาร์บัคอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะเรียกว่าราคามันก็จะขึ้นไปอีกนะครับนี่ก็จะเป็นตัวเรียกว่าตัวเต็มตัวเทพหน่อยนี่เราไปดูแบบรถแข่งพี่ตรงนี้ดีกว่าอันนี้แรงแต่ว่าไม่ต้องใส่อะไรแพงมาก
ใช่ครับ สายสายแท้อ่า ใช่ครับอยู่ที่เลือก ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ไม่แรงจัดเน้น
เอาไปเน้นที่เครื่อง
เน้นเบา
เน้นเน้นเบาแล้วก็เน้นที่เครื่อง
ครับ ครับ
นี่เลยสีล้ออย่างนี้นี่เขาเรียกสีอะไรครับพี่
เขาเรียกว่าสีโครเมียมครับผม
สีโครเมียม
ครับ
เป็นไงล่ะสีชมพูเลยครับหวานแหวว
<laughs>
ตัวรถอย่างอื่นเลยก็นี่มีชิวหน้าใช่ไหมพี่เป็นคาร์บอนของทางร้านเหมือนกันอย่างอื่นก็เรียกว่าไม่ได้มีอะไรละเอียดอะไรมาก
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ ไม่มีละเอียดครับก็เป็นรถแข่ง
มาดูช่วงล่างดีกว่า
ครับ
โช้คนี่เป็นของไทยอีกเหมือนกันครับ
ใช่ครับของไทยครับใช่ครับก็เป็นโช้คที่ใส่รถแข่งดีในระดับหนึ่ง
แกซี่ แล้วอันนี้ทำไมเราต้องกัดอย่างนี้พี่อันนี้ขอความรู้
ก็คือเราระบายลม
ครับ
แล้วก็ทำให้พวกเรา service ง่ายเพราะเราต้อง service บ่อยเปลี่ยนบ่อยก็คือถอดชามไล่เม็ดเนี่ยเราก็ทำบ่อยตลอด
อืม
ครับ
อ๋อเหมือนอย่างที่พี่ออสบอกเมื่อกี้ว่ารถเนี่ยมันแรงมาก
ใช่ครับ
ปัญหาจุดอ่อนของมันก็เลยไปตรงที่คลัตช์
ใช่ ใช่มันจะร้อนเราก็ต้องเปิดให้มันรับอากาศหรือ
เรียกว่าระบายความร้อนไป
ระบายเลย ได้เร็วที่สุดครับ
แล้วก็ service ง่ายอย่างที่พี่ออสบอกจากต้องไปคลายน็อตหมดนี่เลยแล้วก็คลายแค่ครึ่งหลังนี้
ใช่ครับ
ก็เปลี่ยนเช็คคลัตช์ได้แล้วขัดคลัตช์ได้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มาดูท่อไอเสียแข่งพี่ไม่ได้เป็นของนอกแต่เป็นไทเทเนียมเหมือนกัน
ของไทยครับแต่เป็นไทเทเนียม
นี่พี่กู่มหาชัย
ใช่ครับเป็นท่อสูตร
เป็นท่อสูตรด้วย วันนี้น่าจะได้ไอเดียสำหรับน้องๆในแฟนเพจเซียนมอไซค์ไปนะครับว่าทั้งจะเป็นรถสวยเรียกว่าแต่งแพงหน่อย
ครับ
หรือจะเป็นรถสนามที่เรียกว่าแต่งมีความเร็ว
อ่า
สามารถใช้การแข่งขันได้
ใช่ครับ
ก็น่าจะเป็นไอเดียนะครับวันนี้ทางเซียนมอไซค์ก็ต้องขอขอบคุณพี่ออสอีกสักครั้งหนึ่งที่เรียกว่าให้ทั้งความรู้ในเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็การแต่งสวยแต่งสภาพนะครับ
ครับผม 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 ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ